สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่ อุโมงค์พระพุทธฉาย จังหวัดสระบุรี เป็นอุโมงค์ที่ยาวเป็นอันดับสองของประเทศไทย อุโมงค์พระพุทธฉาย เป็นอุโมงค์ทางรถไฟลอดหนึ่งในเจ็ดแห่งของไทย เป็นอุโมงค์เพียงแห่งเดียวในเส้นทางรถไฟสายชายฝั่งทะเลตะวันออก ตัวอุโมงค์ยาว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตร รูปแบบก่อสร้างเป็นรูปเกือกม้า ตั้งอยู่ระหว่างสถานีรถไฟบุใหญ่กับสถานีรถไฟวิหารแดง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ดำเนินโครงการงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟรางคู่ ชื่อว่าอุโมงค์พระพุทธฉายสอง ตัวอุโมงค์ยาว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง เมตร และถ้าถามว่าทำไมถึงมาเที่ยวที่นี่ บอกตรงๆก็คือว่ามาตามรีวิวค่ะ เพราะจากรีวิวนั้นถ่ายรูปออกมาสวยมาก เราก็เลยตามมา และเราก็ตาม จี พี เอส มาเรื่อยๆ จนมาเจอกับทางแบบนี้ตลอดทาง เราก็คิดว่ามันจะหลง แต่เราก็ขับมาเรื่อยๆ จนมาเจอกับอุโมงค์นั่นเอง เราก็ขับรถขึ้นมาจอดข้างบนอุโมงค์ มันจะมีที่จอด นี่ก็คือสภาพรถที่ขับมาตลอดทาง เราก็ไม่รู้จะลงทางไหน มันไม่มีทางลง มันไม่มีบันไดลง เราก็เลยไต่ไต่ไต่ลงมา ตามภาพที่เห็นนี่เลย พอลงมาถึงแล้วก็จะเห็นเป็นอุโมงค์ เป็นอุโมงค์ทางลอดรถไฟ เวลาลงมาถ่ายรูปนี่ห้ามเสียงดังเลย เพราะในอุโมงค์มันเสียงก้องมาก เวลารถไฟวิ่งมามันจะไม่ได้ยินเสียงรถไฟ มันอันตราย หลังจากนี้ก็ถ่ายรูปกันยาวๆไปเลย สวยไหมล่ะ สวยจริงๆนะ สวยตามที่รีวิวเลย ใครที่มีโอกาสก็ลองแวะมาถ่ายรูปกันดู ขับรถกันอย่างปลอดภัยระมัดระวัง ไว้โอกาสหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามชมกันด้วยนะคะ